สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่มงคลค่ะเสียงชัดเจนไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชัดเจนนะชัดเจนนะก็สวัสดีทั้งน้องบีคุณแสบแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวันจริงๆวันนี้11เดือน11แต่เป็นวันศุกร์ที่แบบโอ้โห ศุกร์ happy แบบ
ประกาศงบเยอะ
happy ดีดักเลยนะ
ค่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวประกาศงบเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
อ่า
ให้พี่มองในเชิงของกลยุทธ์เลยนะฮะ
อืม
อืมค่ะ
ในตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะเราเป็นนักกลยุทธ์เนี่ยเราจะทำแบบไหนอย่างไรดีครับเชิญครับ
ค่ะ
เอากลยุทธ์ก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยว ขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดหนึ่ง นิดนึงนะครับขออนุญาต
ได้ยินฮะ
ได้ยินครับได้ยินเดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอนิดนึงนะจะได้
ครับเชิญครับ
โอเคครับ อ่ะ กลยุทธ์เนี่ยถามว่ายังไงเรามองว่าถ้าเกิดเราดูตรงนี้ก่อนครับ ถ้าเราดูจากคอมเมนต์ของตลาด
ค่ะ
ต่างประเทศเอเชียเนี่ยนะครับเมื่อเช้าก็จะบอกว่าบวกตามสหรัฐเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อนั้นต่ำกว่าคาด
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่เห็นเราภาพข้างนอกนะครับแต่ถ้าเกิดมองในมุมเราเนี่ย เรามองว่าอเมริกาเองนะเนี่ย การรายงานตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะยั่งยืนหรือว่ามันจะผิดคาดหรือว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบจุดจบของเงินเฟ้อไม่ใช่อย่างนั้นเรามองแค่เงินเฟ้อนั้นเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลง นะครับปัญหารัสเซียยังมีอยู่ยูเครนยังมีอยู่ นะครับแล้วก็ผลการเลือกตั้งเนี่ยยังไม่ออกเลย นะครับสภาสูงเนี่ยต้องไปรออาจจะต้องรอถึงวันจันทร์เลยนะว่า เลือก ริพับลิกันเนี่ยจะคะแนนจะขาดหรือเปล่าเพราะเนี่ยผมก็เลยมองตลาดแค่ rebound สั้นๆครับ เรา
อืม
ในมุมของเราเนี่ยเราบอกว่า เช้านี้เราคิดว่าเปิดบวกเปิดกระโดดแน่นอนกระโดดเนี่ยเราคิดว่า20เป็นตัวกลางไว้ก่อน20บวกลบประมาณนั้น เราบอกว่ามันขึ้นได้ไม่ยั่งยืนนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าตลาดหุ้นจะต้องวิ่งต่อไปและปกติของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยวันไหนบวกแรงอีกวันหนึ่งมักลบ
อืม ค่ะ
นะครับอีกวันหนึ่งมักจะลบเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เคยเจอเมื่อประมาณหลายวันก่อนหน้าจะเห็นไหมครับว่าตอนที่บอกว่าริพับลิกันคะแนนนำแล้วหุ้นก็บวกตั้งเยอะเนี่ยแล้วอีกวันหนึ่งก็ลบ ผมคิดว่าภาพนั้นอาจ
อืม
จะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าวันนี้ถ้าเปิดกระโดดเนี่ยเราหุ้นตัวไหนเรามีกำไรเนี่ยเราควรจะขายออก
โอ
นะครั้บนั่นคือการคิดในมุมที่หนึ่งนะก็คือซื้อมาอยู่แล้วเนี่ยขายออก
ค่ะ อืม
นะครับถ้ากำไรกระโดดอยู่ดีกำไรส้มหล่นอยู่ดีราคาพุ่งเนี่ยเราให้ขายนะครับ
ส้มหล่นนะ
แล้วถ้ายังขาดทุนล่ะคะ
แล้ว นะครับแต่กรณีถ้าเกิดขาดทุนนั้นทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดกำไรเนี่ยก็คือขายผมว่ารอบนี้เนี่ยใครที่เข้าตลาดกำไรส่วนใหญ่นะ
อืม
ค่ะ
ใครที่เข้าตลาดนะคนที่ไม่ได้คนที่ติดมาตั้งแต่ดอยเนี่ยอันนั้นทำอะไรไม่ได้แต่คนที่เข้าตลาดรอบนี้เนี่ยส่วนใหญ่กำไรอันนี้ก็คือขาย
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เวลาจังหวะซื้อก็คือจังหวะซื้อก็ค่อยลงมารับกันละกันอยากได้หุ้นตัวนั้นกลับก็ลงมารับทีหลังเพราะเราคิดว่าเปิดกระโดดแล้วปกติตลาดตอนเช้ามักจะบวกแล้วตอนบ่ายมักจะลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ขายเช้าซื้อบ่ายอย่างนั้นก็ยังได้
อืม อ่า
เรายังได้กลับเข้ามานะครับเพราะเราไม่ได้มองว่ามันจะไปไกลแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่าในกลยุทธ์อีกอย่างนึงคือคงต้องตามตลาดด้วยตามในเรื่องกำไรด้วยเพราะว่าตลาดตอนนี้กำลังมีการรายงานกำไรช่วง2วันสุดท้ายจนถึงเมื่อวานตอนกลางคืนเนี่ยตลาดรายงานกำไรไป320บริษัทกำไรในตลาดหุ้นมีทั้งหมด700กว่าบริษัท
ค่ะ
นะครับเพิ่งรายงานไปครึ่งเดียวเองจะต้องรายงานวันนี้กับวันจันทร์อีกประมาณ300ถึง400บริษัท
อืม ค่ะ
มันตรงนี้เนี่ยถ้ามีหุ้นที่ตัวเองถืออยู่นะครับเราควรจะดูว่ากำไรตรงนั้นน่ะมันดีหรือเปล่าเพราะเนี่ยนี่คือกลยุทธ์อีกอันหนึ่งคือควรจะดูกำไรคืออย่างน้อยก็ตรวจสอบสุขภาพของหุ้นที่เราถือหรือกำลังจะถือด้วยนะครับนี่คือผมว่ากลยุทธ์2อย่างประมาณนี้นะครับในตอนนี้ส่วนในตัวหุ้นเอง แล้วเราขายอย่างเดียวเลยหรือเปล่าตอนแรกเนี่ยเราตอนเมื่อคืนนี้ผมก็นั่งทำหุ้นใช่ไหมผมคิดว่าผมจะขายโฮมโปรขาย CKP ทิ้งก่อน ตอนนั้นเรายังไม่เห็นเงินเฟ้อ
อืม ค่ะ
แต่พอเห็นเงินเฟ้อปุ๊บไม่เอาถอดออกก่อนเพราะเรารอเผื่อมีลุ้นนะครับเผื่อมีลุ้นว่าราคามันจะเด้งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไปขายวันหลังก็ยังได้เราก็เลยกลายเป็นว่าหุ้นของวันนี้เราไม่ได้มีขายเลยเรากลับซื้อเพิ่มนะครับ
อืม อืม
CRC แล้วก็ JMART จริงๆเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่ผมพูดครั้งแรกนะเพราะว่าในสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมมองคือหุ้นพวกนี้เราเลือกไว้แล้วเราคิดว่า
ค่ะ
JMART เองเนี่ยลงมาลึกแล้วเราวิเคราะห์จากเรื่องงบซิงเกอร์ที่ออกมาจาก
อืม
JMT ที่ออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า JMART น่าจะขึ้นน่ะแล้วก็สะสม JMART ดีกว่านะครับลงมาลึกแล้ว
อืม
CRC เองเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบกลุ่มเซ็นทรัลอยู่แล้วนะครับแล้วเซ็นเทลตัว
ค่ะ
CPN ขึ้นไปเมื่อวานแรงอ่ะวันนี้เราก็เลยเสียบตัว CRC เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกหุ้นจะต่างจากไอ้ตรงที่ผมคิดเมื่อกี้คือถ้าเกิดมองในภาพรวมขึ้นมาขายแล้วก็ลงมาตอนบ่ายกลับมาซื้อกลับแต่ถ้าเกิดในมองเนี่ยเกิดเรา selective ที่ตัวหุ้นเนี่ยเราเลือกหุ้นที่เรียกว่ามีประเด็นเข้ามาอย่าง CRC กับกดตัว JMART นะครับส่วนตัวที่เรายังโฮไว้ในหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็น KCE KTB อะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งไทยคมซึ่งราคาลงมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมก็ยังเชื่อในมุมมองอนาคตของเขาอยู่ก็ย
อืมั
งกัดฟันถือต่อนะครับสำหรับตัวไทยคมครับ
ค่ะ
นี่คือมุมมองในเชิงกลยุทธ์นะครับคือไม่ได้มองว่ามันจะขึ้นได้ยาวมองแค่เป็นการขึ้นสั้นๆครับ
อืม ค่ะ
ครับผมอ่ะเห็นภาพตรงนี้ฮะทีนี้มาวิพากษ์งบพจกันหน่อยจะได้วางกลยุทธ์กันได้ถูกเป็นอย่างไร
โอเคครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าเล่นหุ้นหรือวางกลยุทธ์วันนี้ควรจะดูเรื่องของงบนะครับก็มาดูงบนิดนึง
อืม ค่ะ
โอเคครับ
ประเมินกำไรไตรมาสสามทั้งไว้เท่าไหร่อะคะพี่มงคลคะ
งบเนี่ย ตอนหมายถึงคาดการณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เราคาดการณ์กำไรไตรมาสที่3เนี่ยคาดการณ์นะจะลบ ประมาณ 25% Q on Q ที่คาดการไว้
อืม
กำไรจะอยู่ที่ประมาณ 260,000 ล้านบาท
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจเพราะว่ากำไรของน้ำมันและปิโตรเคมีนั้นเนี่ยต่ำกว่าตลาดคาดนะครับอ่ะ
อ๋อ
เรามาดูอัปเดต ใน งบที่ออกมาแล้วประมาณ 320 บริษัทจนถึงเมื่อคืนนี้นะครับกำไรเนี่ยตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
1.6 แสนล้านบาทสำหรับตัว SET นะครับ ติดลบ 3% year on year แล้วก็ติดลบ 42% Q on Q
อืม
อืม
แล้วก็ต่ำกว่าตลาดคาดประมาณ 19% หุ้นที่ต่ำกว่าตลาดคาดมากๆนะครับจะเป็นกลุ่ม
โอ้
Finance นะครับพวกที่เห็นไหมฮะ MTC นี่แหละนะครับ
ค่ะ
แต่ติดล้อเนี่ยสวนทางติดล้อออกมาดีนะครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มพวก Energy ต่ำกว่าตลาดคาด 40% 41%
อืม
โอ้โหเยอะ
นะครับ
เยอะ
นะ
Tourism เนี่ยต่ำกว่าตลาดคาดเยอะมากแล้วก็แต่ว่าตัวเลขไม่ใหญ่
มาก ค่ะ อืม
กลุ่มอีกอันหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มโรงพยาบาล ต่ำกว่าตลาดคาด
ค่ะ
2% นี่คือกลุ่มใหญ่นะกลุ่มที่เป็นไซส์ที่มีกำไรใหญ่ๆนะครับก็ส่วนหลายๆกลุ่มที่เป็นใหญ่ๆกำไรต่ำกว่าคาดแต่ว่ามีกลุ่มที่ผมชื่นชอบแล้วก็โปรดปรานมาอยู่
ค่ะ อืม
มานานแล้วล่ะก็คือกลุ่มที่อยู่อาศัยครับ ที่อยู่อาศัยกำไรดีกว่าตลาดคาด 20% กลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่พระเอกอย่างแท้จริง
อืม ค่ะ
เพราะว่าการความสามารถในของธุรกิจเองผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ การออกโปรเจกต์ของเขาเนี่ยออกมาได้ตรงทางมากนะครับแล้วก็ dividend yield ค่อนข้างสูงมันก็เลยทำให้ทั้งราคาหุ้นทั้งในส่วนที่เป็นผลประกอบการนั้นเนี่ยดีกว่าตลาดคาดอยู่ประจำเลยนะครับนี่คือกลุ่มที่เป็นตัวเด่นๆนะของก็คือ
ค่ะ อืม
property เนี่ยที่
ค่ะ
มีความโดดเด่นอยู่เสมอมาครับนี่คือกลุ่มนี่คือกำไร SET แต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ดูมันคือความแปลกใจ
อืม ค่ะ
ปกติกำไรตลาด mai จะไม่ค่อยดี มักจะไม่ค่อยดีกว่า SET แต่
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่ารอบนี้นะครับกำไรตลาด mai ดู2วันนั้นอย่าแปลกใจนะเพราะกำไรตลาด mai เนี่ยทั้งตลาดรวมกันปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นล้านนะไม่ต้องแปลกใจกำไรของเขาเนี่ยดีถึง
อืม
28% Q on Q เลยครับ
โอ
นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะ
้ ค่ะ
กลุ่ม Industrial กลุ่ม Property อ่ะเป็นกลุ่มที่มีกำไรดีไหม Property ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ดี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีก
อืม
sector หนึ่งที่รายงานกำไรมันกำไร SET ไม่ค่อยดีนะครับอาจจะแย่กว่าคาดแต่แย่กว่าคาดที่น้ำมันและปิโตรเคมีคราวนี้มาเจาะดูนิดนึง
ค่ะ
จะได้เห็นความรายละเอียดมันว่าเขาเป็นยังไงบ้าง บรรทัดบนสุดนะครับคือกำไรของ SET เมื่อกี้ที่รายงานประมาณลบประมาณตอนนี้ 42% นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราตัดกลุ่มแบงค์เนี่ย ซึ่งแบงก์กำไรดีเนี่ย กำไรตลาดจะลบลงมาสัก 52% แต่ถ้าเกิดเราตัดเอางี้เราตัดกลุ่ม Energy ปิโตรเคมีทิ้งไปเนี่ย
ค่ะ
กำไรตลาดจะเป็นยังไงครับบวกนะครับ Q on Q flat คือไม่เปลี่ยนแปลงเลยแสดงให้เห็นว่ากำไรตลาดรอบนี้ที่ลงมา 42% เนี่ย เป็นของคุณพี่น้ำมันและปิโตรเคมีล้วนๆเลยครับที่ลากตลาดลงมาแต่กำไรในกลุ่มอื่นๆ ผมดูโดยรวมถึงถือว่าโอเคอยู่นะ
อืม
อย่างแบงก์อย่างเงี้ยเนี่ยก็ยังรวมแบงก์หรือตัดแบงก์หรือจะตัดแบงก์ไปด้วยเนี่ยก็ยังถือว่าดีครับ Q on Q เนี่ย ติดลบนิดเดียวเองแต่ว่า year on year เนี่ยในกลุ่มอื่นๆโดยรวมๆโตประมาณ 16-20% ถือว่ากำไรรายงานไตรมาสนี้รายงานค่อนข้างดี นะครับผลประกอบการตอนนี้เนี่ยของตลาดผมเอาตัวเลขมาให้ดูแบบ หยาบๆเพราะว่าผมก็
ค่ะ
จะมีการ revise ตัวเลขกำไรตลาดไปเรื่อยๆปรากฏว่ากำไรตลาดปีนี้เนี่ยตอนนี้ ยัง confirm ที่ประมาณสูงกว่า1ล้านล้านบาทอยู่
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กำไรของ PE ของตลาดเองเนี่ยยังเกาะอยู่แถวๆประมาณ18เท่าอยู่เพราะฉะนั้นผมมองว่าด้วยกำไรที่ออกมาแบบนี้ถึงแม้จะติดลบ 42% ตัว Q on Q ก็ตามแต่เป็นการติดลบเฉพาะ
ค่ะ
sector ซึ่งเคยดีจากเรื่องของ ราคาน้ำมันมันไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับกำไรตลาดโดยรวมเท่าไหร่แล้วก็ยังมองกำไรตลาดยังดีครับเพราะฉะนั้นถึงแม้กำไรตลาดจะเดินทางมาแค่ครึ่งทางแต่ว่านะครับจะเดินทางมาแค่ครึ่งทางแต่ว่าโดยกลุ่มอื่นๆโดย
ค่ะ
sector หลักๆ sector รวมๆทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอันนี้เป็นตัว support ที่ทำให้ฝรั่งยังคงซื้อหุ้นไทยอยู่หรือแม้กระทั่งนักลงทุนไทยเองก็ยังคงซื้อหุ้นไทยอยู่นะครับจากกำไรที่ออกมาแบบนี้ครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้เอาสักสองตัวเอาดีๆนะฮะสักสองตัวมีไหม
โอเคเมื่อกี้ผมเลือกไปเนี่ยตัว
ครับ
JMART กับตัวไม่รู้รู้สึก
ครับ
JMART จะเปิดกระโดดนะไม่น่ารีบซื้อเลย
โดดฮะโดดฮะโดดเลยเหรอครับ
รู้สึกจะเปิดกระโดดใช่ไหมจะเปิดกระโดดอ่ะเปิดกระโดดไปฮะ48
ครับ
บาทนะมัน
ค่ะ
ด้วยราคาที่ลงมาลึกแล้วก็ตอนแรกคนบอกว่าเอ้ยกำไรไม่ดี
อืม
ซิงเกอร์กำไรไม่ดีแล้วก็ JMT ไม่ค่อยดีแต่บอกออกมาไม่ใช่ผมว่ากำไรดีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ JMART เองเนี่ยก็น่าจะกระเตื้องขึ้นมาแต่ว่าแน่นอนนะกลุ่ม JMART เนี่ยเขามีความผูกพันอยู่กับพวก digital currency หรือพวกอะไรพวกนี้แนวแนวเนี่ยซึ่งมันหลังๆมามันแผ่วไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
JMART เองอาจจะไม่ต้องไปมอง high ที่65เดิมอันเดิมไม่ต้องฮะผมว่าแค่ขึ้นไปจากจุดนี้ไปแถว50กว่าบาทผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า 60กว่าบาทเนี่ย
อืม
ภายใต้สภาวะการแบบนี้เนี่ยผมว่าอาจจะยังยากเพราะฉะนั้นเรามองว่าตอนนี้ก็คือเป็นวันนี้มันเปิด gap มานิดนึง48ฮะรอหย่อนลงมาซื้อ47นะครับแล้วก็เรามองขายแถวๆมาสัก4ประมาณแถวๆ50บาทนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือ CRC นะครับซึ่ง เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นตัวหนึ่งที่ laggard จากตัว อีก2ตัวของกลุ่มเซ็นทรัล นะครับมันเมื่อวานตั้งทรงเป็น
ค่ะ
doji นะครับแล้วก็มีการตวัดกลับขึ้นมาราคาตอนนี้41บาท25ผมว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งหาจังหวะราคาแถวๆ41บาทผมว่าเล่นได้นะแล้วก็เป้าก็ในโซน42
อืม
43บาทแถวๆนั้นครับก็มีลุ้นฮะมีลุ้นที่จะทำ new high เพราะว่าหุ้นในกลุ่มตัวเซ็นทรัลเนี่ยในรอบหลังๆมาจะเห็นว่ามีกระโดดทำ new high เป็นระยะระยะเลยไม่ว่าจะเป็น CPN หรือว่า ตัว Centel นะครับเห็นไหมครับว่าราคาหุ้นค่อนข้างดีซึ่ง
อืม
CRC ผมเชื่อว่าก็จริงๆก็ดีกว่าที่ผ่านมาแต่ว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ทะลุ42 43 บาทได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
นี่เป็น2ตัวที่เราเลือกมาให้ในวันนี้ครับ
อ่ะครับ
เมื่อกี้พี่มงคลพูดถึงกลุ่มอสังหามีตัวไหนน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ผมชอบศุภาลัยครับ
อืม
นะครับศุภาลัยเนี่ยถึงแม้จะจ่ายปันผล X ไปเรียบร้อยแล้วรอบหนึ่งแล้วนะแต่ว่าหุ้นศุภาลัยเนี่ยเป็นหุ้นที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยกลับมาซื้อ 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับผมว่าหุ้นตัวนี้ perform ค่อนข้างดีแต่ราคาเนี่ยมันดูแรงนิดนึงรอหย่อนก็ได้ฮะแถวๆ22
ค่ะ อืม
ต้นๆเนี่ยผมว่าโอเค
อืม
ศุภาลัยเองมีแนวต้านที่ใกล้สุดก็คือประมาณ 23.50 เพราะฉะนั้นคนที่จะลงทุนในศุภาลัยเนี่ย มี2ทางคือคุณไปรอแถวๆ22 บาทหรือต่ำกว่า
อืมค่ะ
หรือไม่คุณรอให้ทะลุ 23.50 แล้วเบรกต้านตรงนี้ไปเลย
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการหรือเป็น dividend เนี่ย dividend ที่ 6% เนี่ย
ค่ะ
5-6% เนี่ยผมว่าตัวนี้ถือว่าเจ๋งแล้วล่ะนะจริงๆมีหลายตัวแหละที่ชอบ
อืม
ตัวแต่ว่าตัวนี้เป็นเบอร์1ถ้าเป็นเบอร์2เบอร์3มันจะเป็นพวก AP นะ เป็น AP เป็น ORI เนี่ยอีก2ตัวเนี่ยผมว่าก็ถือว่าเจ๋งเหมือนกันแต่ว่าเราให้ศุภาลัยนั้นเป็นเบอร์1ของเรานะครับ
ค่ะ พี่มงคลพูดถึงกลุ่มโรงไฟฟ้านิดได้ไหมคะยังเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงกลุ่มโรงไฟฟ้าเลยประเมินอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ โรงไฟฟ้าเนี่ยผมว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยเขาผ่านจุดที่แย่มาเรียบร้อยแล้วในเรื่องของต้นทุนด้านพลังงานเพราะว่าราคา FT นั้นก็ปรับขึ้นไป นะครับนี่คือจุดอยากให้สบายใจก่อนว่าผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาแล้วในเรื่องธุรกิจโรงไฟฟ้าเฉพาะธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับไม่ใช่ธุรกิจแบตเตอรี่นะเอาโรงไฟฟ้านะครับอันที่2ก็คือว่า
อ่าค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะมีการเปิดประมูลในเรื่องของพลังงานทดแทนมากขึ้น
ค่ะ
หมายความว่าโรงไฟฟ้าทุกคนก็จะต้องเข้าคิวไปซื้อใบนะครับเพื่อจะ
ไปประมูล PPA ใช่ไหมคะ
มาประมูล นะครับเพราะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอนาคตของเขาแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับก็โปรเจกต์อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งอันที่3ก็คือว่าวันนี้หลายๆคนคงออกไปเดินทางนอกประเทศได้แล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีการซื้อนู่นซื้อนี่เข้ามาอย่าง BGRIM เมื่อเช้านี้ก็จะประกาศซื้อแต่ว่าก็ซื้อในประเทศนะก็จะประกาศซื้อกิจการกันนะหลังจากที่หยุดมานานนะครับก็จะมีการซื้อกิจการเข้ามา
อืมอืม ค่ะ
ผมว่า 2-3 ประเด็นเนี่ยทำให้หุ้นโรงไฟฟ้าเกือบทั้งหมดแล้วครับ
ค่ะ
มีการฟื้นตัวจากไม่คือผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเรียกว่า confirm ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าใครจะไปไกลแค่ไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับ
อืม
performance ของตัวเองในอนาคตแหละนะครับ
ค่ะแต่ว่าไตรมาสสามอาจจะยังเห็นตัวเลขที่ไม่ดีไหมคะเมื่อเช้าก็มี BGRIM ประกาศออกมาแล้ว
ครับก็อันผมว่าอยากให้มองข้ามไตรมาสที่2ที่1 2 3มามองไปข้ามไปก่อนเพราะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นอะไรที่มันเห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ดีแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยมันสะท้อนกับกำไรตรงนี้ไปแล้วแต่อยากให้มองข้ามไปก่อนดีกว่าว่าเอาปีหน้าไปเลยนะครับตอนนี้ปีนี้โรงไฟฟ้าเป็นปีที่แย่ของเขาอยู่แล้วล่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มองข้ามปีหน้าไปเลยครับผมว่ามันน่าจะดีกว่าปัจจุบันนะครับ
ค่ะก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มงคลมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลให้ความรู้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มงคลวันนี้ก็เราลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ